สวัสดีค่ะ นะคะ ก็ปลูกผัก นะคะ ปลูกผักเชียงดา ผักเชียงดานะคะ ปลูกมะละกอ นะคะ ปลูกมะละกอ มีฮอลแลนด์ เอ้า ฮอลแลนด์ไม่มีแขกดำนะคะ มีแขกดำ มี พริก มีนวล นวลจันทร์นะคะ เป็นมะละกอตำส้มตำค่ะ ค่ะ แล้วก็มีกระเจี๊ยบเขียวนะคะ กระเจี๊ยบเขียวเราเอามาลง ฝนตกนะคะ ก็เลยเอามาลงค่ะ นู่นนะคะ ไปถึงนู่นเลย ที่เราปลูกเยอะแยะเลย นะคะ ก็ค่อยๆหาอะไรมาปลูกไปนะคะ ปลูกไปนิดหน่อย ค่อยปลูกไปตอนนี้ที่ของเราเยอะแยะนะคะ เป็น พืชที่ พืชที่มันไม่ไม่ไม่สูงมากนะคะ ไอ้ก็ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดสูงแล้วนะคะ จากวันนั้นที่ถ่ายให้ดูนะคะ วันนั้นเพิ่งขึ้น วันนี้สูงแล้ว สูงแล้วนะคะ สูงแล้วค่ะ พร้อมกับหญ้าขึ้น ฝนตกใส่สองวัน หญ้าขึ้นนะคะ ที่สำคัญนะคะเนี่ย พริกไทยที่เราปลูกวันนั้น นะคะ ยังเขียวชอุ่ม เขียวชอุ่มอยู่ นะคะ นู่นนะคะ พริกไทย พริกไทยถึงนู่นเลย วันนี้มาสวนค่ำหน่อยนะคะ เพราะเมื่อเช้าแดด ทั้งแดดทั้งตกนะคะ อันนี้มะเขือนะคะ มะเขือออกช่อเต็มเลย ออกช่อเต็มเลย เห็นไหมเนี่ย ออกช่อแล้วก็ออกลูก ออกลูกเล็กๆน้อยๆเต็มเลย นะคะ อันนี้มะเขือ มะเขือกินกับน้ำพริกลูกเล็กนะคะ ลูกเล็กๆประมาณนี้ มะละกอรุ่นนี้ก็ เริ่มออกดอก เริ่มออกดอกแล้ว นะคะ โอ้โห เห็นไหมคะ มะเขือเจ้าพระยา นู่นนะคะวันนี้ วันนี้ก็คง ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทำหลัก ทำหลัก ผักเชียงดานะคะ ผักเชียงดา โอเค บ๊ายบาย เออโอเคบ๊ายบายค่ะ